ความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มเธอ แสงไฟสีขาวในร้านกาแฟสั่นไหวเหมือนกำลังเหนื่อยล้า กลิ่นกาแฟขมลอยปะปนกับกลิ่นฝนที่ติดมากับเสื้อผ้าของผู้คน เธอนั่งตรงข้ามฉัน รอยยิ้มของเธอดูอ่อนโยนเกินไป ดวงตาของเธอไม่ยิ้มตามริมฝีปาก ฉันได้ยินเสียงช้อนกระทบแก้วดังชัดกว่าปกติ มือของฉันเย็นทั้งที่อากาศไม่หนาว เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย แสงไฟสะท้อนบนฟันของเธอ มันขาวเกินจริง หัวใจฉันเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล เสียงรอบตัวค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของฉันเอง เธอถามคำถามง่ายๆด้วยน้ำเสียงนุ่ม แต่คำถามนั้นทำให้ลำคอฉันแห้งผาก เหงื่อไหลลงตามแผ่นหลังช้าๆ ฉันสังเกตเห็นรอยเปื้อนสีเข้มใต้โต๊ะ เหมือนของเหลวที่ถูกเช็ดออกไม่หมด กลิ่นสนิมจางๆลอยขึ้นมา รอยยิ้มของเธอยังกว้างขึ้น ดวงตาของเธอจ้องลึกเข้ามา เหมือนรู้ทุกอย่างที่ฉันพยายามซ่อน เธอขยับมือไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ปลายนิ้วของเธอแตะข้อมือฉัน ความเย็นแล่นขึ้นมาทันที เสียงหัวใจฉันดังจนหูอื้อ เธอก้มกระซิบใกล้หู ลมหายใจของเธอมีกลิ่นโลหะ ฉันพยายามดึงมือกลับ แต่แรงกดนั้นแน่นขึ้น รอยยิ้มของเธอเริ่มเผยให้เห็นบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น แสงไฟเหนือหัวกระพริบแรง เงาของเธอบนผนังบิดเบี้ยวผิดรูป และในวินาทีนั้นเองฉันเริ่มเข้าใจว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของเธอกำลังจะถูกเปิดเผยตรงหน้าในอีกเสี้ยวลมหายใจถัดไป รอยยิ้มของเธอขยับช้าๆ เหมือนกำลังฉีกตัวเองออกจากความเป็นมนุษย์ ฟันที่เคยขาวสะอาดเริ่มเผยรอยแตกเล็กๆ ราวกับกระจกที่ถูกกดดันจากด้านใน เสียงในร้านกลับมาอีกครั้ง แต่บิดเบี้ยว เหมือนทุกเสียงผ่านน้ำลึก ฉันได้กลิ่นเลือดชัดเจนขึ้น กลิ่นอุ่น กลิ่นสด กลิ่นที่ไม่ควรอยู่ในร้านกาแฟ มือของเธอยังคงจับข้อมือฉัน นิ้วของเธอแข็ง เย็น ไร้ชีพจร ฉันมองไปที่แขนของเธอ ผิวหนังตึง เหมือนถูกดึงรั้งจากภายใน เส้นเลือดสีคล้ำผุดขึ้นช้าๆ เคลื่อนไหว เหมือนบางสิ่งกำลังไหลย้อน ฉันพยายามกลืนน้ำลาย แต่ลำคอเหมือนถูกปิด สายตาของเธอไม่กระพริบ ไม่กระพริบแม้แต่วินาทีเดียว แสงไฟสะท้อนในดวงตานั้น แต่มันไม่สะท้อนกลับมาเหมือนดวงตามนุษย์ มันดูดกลืนแสง เสียงแก้วแตกดังขึ้นจากด้านหลัง ใครบางคนกรีดร้อง แต่ฉันไม่สามารถหันไปมอง ร่างกายของฉันไม่เชื่อฟัง เธอเอนตัวเข้ามาใกล้ ใกล้จนฉันเห็นรอยร้าวเล็กๆบนริมฝีปาก รอยร้าวนั้นขยาย มีของเหลวสีเข้มซึมออกมา ไม่ใช่น้ำลาย ฉันรับรู้ถึงแรงกดที่ข้อมือ เหมือนกระดูกกำลังถูกบีบ ความเจ็บแล่นขึ้นแขน ชา ลึก แหลม เธอเอียงศีรษะอีกครั้ง ท่าทางนั้นไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนคอของเธอหมุนเกินกว่าที่ควร เสียงของเธอดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเดียว มันซ้อนกันหลายชั้น ทับกัน แทรกกัน ฉันฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร อากาศรอบตัวหนักขึ้น หายใจยาก เหมือนมีบางสิ่งกดทับปอด ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆใต้โต๊ะ พื้นสั่นตามจังหวะบางอย่าง ไม่ใช่แผ่นดินไหว เป็นจังหวะ เป็นการเต้น หัวใจของใครบางคน สายตาฉันเหลือบไปที่รอยเปื้อนใต้โต๊ะอีกครั้ง มันไม่ได้เป็นเพียงคราบ มันเป็นรอยลาก ยาว ขาดช่วง เหมือนร่างกายถูกลากออกไป ความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นมา ภาพข่าวที่ฉันเคยเลื่อนผ่าน คนหาย รอยยิ้มสุดท้ายในภาพถ่าย ฉันมองกลับมาที่เธอ รอยยิ้มเดียวกัน เหมือนกันทุกอย่าง เธอปล่อยข้อมือฉันช้าๆ ผิวหนังฉันชา เหมือนไม่ใช่ของตัวเอง เธอวางมือบนโต๊ะ เสียงกระทบไม้ดังหนัก นิ้วของเธอยาวขึ้น ข้อต่อบิด ผิวหนังแยกออกเป็นเส้นบาง ฉันได้ยินเสียงฉีก แผ่ว แต่ชัด กลิ่นเลือดแรงขึ้น จนคลื่นไส้ ลูกค้ารอบตัวเริ่มนิ่ง เหมือนถูกหยุดเวลา บางคนอ้าปาก แต่ไม่มีเสียง บางคนล้มลง ร่างกระแทกพื้น ไม่มีใครขยับ ยกเว้นเธอ เธอลุกขึ้นยืน เก้าอี้ล้มลงด้านหลัง เงาของเธอทอดยาวบนผนัง ไม่สอดคล้องกับการเคลื่อนไหว เงานั้นขยับช้ากว่า เหมือนลังเล ฉันรู้สึกว่ามีบางสิ่งมองฉันจากในเงานั้น เธอก้าวเข้ามาอีกก้าว พื้นไม้ส่งเสียงเอียด เสียงนั้นดังเหมือนกรีดร้อง ฉันพยายามลุก ขาอ่อนแรง กล้ามเนื้อไม่ตอบสนอง เธอหยุดตรงหน้า ใกล้จนฉันเห็นเส้นใยเล็กๆใต้ผิวหนัง มันขยับ ดิ้น เหมือนหนอน ดวงตาของเธอขยาย ม่านตากินพื้นที่ทั้งหมด สีดำลึก เหมือนหลุม ฉันเห็นเงาของตัวเองในนั้น บิดเบี้ยว แตกหัก เธอยกมือขึ้น มือที่ไม่เหมือนมือ ปลายนิ้วแยกออก เป็นเส้น เป็นแฉก อากาศรอบตัวเย็นลงทันที ลมหายใจของฉันกลายเป็นไอ เธอแตะที่อกของฉัน เบา แต่เจ็บ เหมือนมีเข็มนับพันทิ่มพร้อมกัน หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะ เหมือนกำลังถูกฟัง เธอยิ้มกว้างขึ้นอีก ปากของเธอฉีกกว้างเกินไป ฟันเรียงซ้อน หลายแถว มีเลือดไหลลงมาตามคาง หยดลงบนโต๊ะ ดังติ่ง เสียงนั้นดังเกินจริง ทันใดนั้น ไฟทั้งหมดดับลง ความมืดกลืนทุกอย่าง เสียงหายใจรอบตัวดังขึ้นพร้อมกัน ไม่ใช่จังหวะเดียว เหมือนฝูง ฉันรู้สึกถึงลมหายใจใกล้หู ไม่ใช่ลมหายใจของเธอเพียงคนเดียว หลายลมหายใจ เย็น ชื้น เสียงกระซิบดังรอบตัว ซอน ทับ แตก ฉันฟังไม่ออก แต่เข้าใจความหมาย ชื่อของฉัน ถูกเรียกซ้ำ ซ้ำ ไม่หยุด ไฟสว่างขึ้นอีกครั้ง วูบเดียว ภาพตรงหน้าเปลี่ยนไป ร้านกาแฟไม่เหมือนเดิม ผนังเต็มไปด้วยรอยขีด สีน้ำตาลแห้งกรัง พื้นเปียก ลื่น ลูกค้าหายไป เหลือเพียงเก้าอี้คว่ำโต๊ะหัก และเธอ ยืนอยู่กลางร้าน ไม่เหมือนรูปร่างเดิม ร่างของเธอสูงขึ้น ยาว บิด ผิวหนังบางส่วนหายไป เผยให้เห็นเนื้อสีคล้ำ มันขยับ หายใจ เธอหันมามองฉัน หรือสิ่งที่เคยเป็นเธอ เสียงฝีเท้าอีกชุดดังขึ้นด้านหลังฉัน ช้า หนัก พื้นสั่น ฉันไม่กล้าหันไป เงาสองเงาซ้อนทับกันบนพื้น ยาว ยาวเกินไป เธอเอียงศีรษะอีกครั้ง ท่าทางเดิม รอยยิ้มเดิม แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว รอยยิ้มนั้นไม่เคยเป็นของเธอ มันเป็นสัญญาณ เป็นการเชื้อเชิญ และในขณะที่เงาด้านหลังฉันขยับเข้าใกล้ ฉันเริ่มเข้าใจว่า ความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของเธอ ไม่ได้ต้องการเพียงการถูกมองเห็น แต่มันต้องการการเข้ามาแทนที่ เงาด้านหลังฉันขยับใกล้เข้ามา ลมหายใจหนักกระทบต้นคอ เย็นจนผิวหนังหดตัว ฉันได้กลิ่นดินเปียก กลิ่นอับ เหมือนห้องใต้ดินที่ไม่เคยรับแสง พื้นใต้เท้าเหนียว รองเท้าของฉันติดกับของเหลวบางอย่าง ยกไม่ขึ้น เสียงฝีเท้าหยุด เงาหยุด แต่แรงกดดันในอากาศยังเพิ่มขึ้น สิ่งที่เคยเป็นเธอขยับอีกครั้ง ข้อต่อส่งเสียงดังแผ่ว เหมือนกระดูกเสียดสีกัน ดวงตานั้นจ้องฉันไม่กระพริบ ม่านตาขยายจนแทบกลืนตาขาว ฉันรู้สึกถึงจังหวะการเต้น ไม่ใช่จากหัวใจของฉัน แต่จากรอบตัว ผนังสั่นเบาๆ เหมือนมีชีพจรฝังอยู่ภายใน รอยขีดบนผนังเริ่มชัดขึ้น ไม่ใช่รอยเล็บ เป็นรอยตัวอักษร ฉันอ่านไม่ออก แต่รู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยฝันถึงมัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ รอบด้าน มันไม่เรียกชื่อฉันอีก มันเล่า เล่าเรื่องของฉัน เรื่องที่ไม่มีใครรู้ เรื่องความคิดที่ฉันไม่เคยพูด ความกลัวที่ฉันซ่อน เสียงนั้นรู้ทุกอย่าง ฉันสั่น ไม่ใช่เพราะหนาว เพราะการถูกมองทะลุ สิ่งที่อยู่หลังฉันยื่นมือมา เงาบนพื้นยาวขึ้น นิ้วเงาแยกออกเป็นหลายเส้น ฉันรู้สึกถึงปลายนิ้วจริงๆแต่ที่ไหล่ หนัก ชื้น ผิวหนังฉันแสบร้อน เหมือนถูกกัดกร่อน ฉันพยายามกรีดร้อง เสียงไม่ออก ลำคอแน่น อากาศไม่เข้า สิ่งที่เคยเป็นเธอก้าวเข้ามาอีก ตอนนี้ฉันเห็นรายละเอียดชัดขึ้น ผิวของเธอไม่ได้เป็นผิวเดียว มันซ้อนกัน เป็นชั้น เหมือนหน้ากากหลายแผ่น บางแผ่นหลุดลอก ห้อยลง แกว่งเบาๆ ใต้หน้ากากนั้น มีดวงตาอีกคู่ และอีกคู่ พวกมันมองในทิศทางต่างกัน เหมือนกำลังสำรวจ เธอเอียงศีรษะ ทุกดวงตาหันมาที่ฉันพร้อมกัน แรงกดดันในหัวเพิ่มขึ้น ภาพในสายตาฉันสั่น เหมือนกล้องที่ถือไม่มั่น ความทรงจำแทรกเข้ามา ไม่ใช่ของฉัน ฉันเห็นร้านกาแฟนี้ ในช่วงเวลาที่ต่างออกไป เห็นคนอื่นนั่งตรงที่ฉันนั่ง สีหน้าสบายใจ รอยยิ้มเล็กๆ เห็นเธอนั่งตรงข้ามพวกเขา รอยยิ้มเดียวกัน ทุกภาพจบลงเหมือนกัน เก้าอี้ลม โต๊ะเพื่อน ความว่างเปล่า ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักของเรื่องราวเหล่านั้น ทับลงบนอก เหมือนฉันกำลังรับช่วงต่อ สิ่งที่อยู่หลังฉันขยับศีรษะเข้าใกล้หู เสียงกระซิบชัดขึ้น มันไม่ได้พูดเป็นคำ แต่เป็นความรู้สึก การเชื้อเชิญ การเปิดทาง ฉันรู้ว่าถ้าฉันหันไปมอง บางสิ่งจะเปลี่ยน สิ่งที่เคยเป็นเธอยื่นมือออกมา มือที่ยาวผิดสัดส่วน ปลายนิ้วสั่น มันหยุดกลางอากาศ เหมือนรอการยินยอม พื้นใต้เท้าเริ่มอ่อน เหมือนยืนบนผิวหนัง ฉันรู้สึกถึงการขยับใต้ฝ่าเท้า ชา เป็นจังหวะ ร้านกาแฟทั้งร้านกำลังหายใจ ผนังขยาย หด ตามจังหวะเดียวกัน เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงเดียว ลึก หนัก มันบอกว่าฉันไม่ใช่คนแรก และจะไม่ใช่คนสุดท้าย มันบอกว่ารอยยิ้มคือประตู ฉันมองไปที่รอยยิ้มของเธออีกครั้ง ตอนนี้มันไม่ดูน่ากลัวอย่างเดียว มันดูคุ้นเคย เหมือนฉันเคยยิ้มแบบนั้น ในกระจก ในวันที่ฉันโกหกตัวเอง ความคิดนั้นทำให้ฉันใจหาย แรงกดบนไหล่เพิ่มขึ้น มือด้านหลังเริ่มดัน ฉันก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ตั้งใจ เข้าใกล้เธอ ความร้อนจากร่างนั้นแผ่ซ่าน กลิ่นเลือด กลิ่นสนิม กลิ่นความทรงจำ ดวงตาหลายคู่กระพริบไม่พร้อมกัน ภาพตรงหน้าซ้อน เบลอ ฉันเห็นเงาของตัวเองบนผิวของเธอ เงานั้นไม่ตรงกับท่าทางของฉัน มันยืนตัวตรง ยิ้ม เธอเปิดปาก กว้างขึ้น กว้างจนขากรรไกรแยก ภายในไม่ใช่ช่องปาก เป็นพื้นที่ มืด ลึก เสียงจากข้างในดังออกมา เหมือนเสียงผู้คนจำนวนมาก ฉันได้ยินชื่ออื่น ชื่อที่ไม่ใช่ของฉัน แต่เสียงเหล่านั้นเริ่มเปลี่ยน ค่อยๆรวม กลายเป็นเสียงเดียว เสียงของฉันเอง หัวใจฉันเต้นแรง เหมือนกำลังพยายามหนี แรงดันจากด้านหลังผลักฉันอีก ฉันเกือบเสียหลัก มือของเธอแตะที่หน้าอกฉัน ตำแหน่งหัวใจ ความเย็นแทรกเข้าไป ลึก ลึกกว่าผิวหนัง ฉันรู้สึกถึงการเปิด ไม่ใช่บาดแผล เป็นการเปิดรับ ภาพในหัวฉันเปลี่ยนอีกครั้ง ฉันเห็นตัวเองนั่งตรงข้ามใครบางคน ในร้านกาแฟเดียวกัน ฉันกำลังยิ้ม รอยยิ้มที่ฉันเคยกลัว ฉันรู้สึกถึงความเข้าใจ ความเชื่อมต่อ เหมือนชิ้นส่วนที่หายไปกำลังถูกวางกลับ เสียงกระซิบรอบตัวเงียบลง กลายเป็นความเงียบที่หนักอึ้ง สิ่งที่อยู่หลังฉันค่อยๆถอนมือ แต่ร่องรอยความเย็นยังอยู่ เธอหรือสิ่งที่เคยเป็นเธอ ขยับถอยหลังเล็กน้อย รอยยิ้มยังคงอยู่ มั่นคง ไม่เร่งเร้า เหมือนรู้ว่าทางเลือกไม่ได้หายไป พื้นหยุดสั่น ผนังหยุดหายใจ ร้านกาแฟกลับมานิ่ง แต่ไม่เหมือนเดิม ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ระหว่างสองสถานะ ระหว่างการเป็นผู้ถูกมอง และการเป็นผู้มอง ความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของเธอ ไม่ใช่เพียงความน่ากลัว มันคือคำถาม ที่กำลังรอให้ฉันตอบ ด้วยรอยยิ้มของตัวเอง รอยยิ้มของฉันเริ่มก่อตัวโดยที่ฉันไม่รู้ตัว กล้ามเนื้อบนใบหน้าขยับช้าๆ เหมือนมีใครอีกคนกำลังควบคุม ฉันรู้สึกถึงแรงตึงที่มุมปาก ความเจ็บแปลบเล็กน้อย แต่ลึก เธอมองรอยยิ้มนั้น ดวงตาหลายคู่ของเธอรีลงพร้อมกัน อากาศรอบตัวเปลี่ยน ไม่หนัก ไม่เบา แต่แน่น เหมือนพื้นที่ถูกบีบให้แคบลง เสียงในร้านไม่กลับมา ความเงียบยังคงอยู่ เงียบจนฉันได้ยินเสียงเลือดไหลในหู เธอก้าวถอยหลังอีกก้าว ทุกการเคลื่อนไหวของเธอชัดเจนเกินไป เงาบนผนังเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เงาของเธอเพียงอย่างเดียว มันมีเงาของฉัน แต่เงานั้นยืนในท่าที่ฉันไม่ได้ยืน เงานั้นเอียงศีรษะ ช้า มั่นคง ฉันพยายามหยุดยิ้ม แต่ใบหน้าไม่ตอบสนอง กล้ามเนื้อคาง เหมือนถูกล็อก ความทรงจำอีกชุดไหลเข้ามา ไม่ใช่ภาพ แต่เป็นความรู้สึก ความรู้สึกของการนั่งตรงข้าม ของการมอง ของการรอ ฉันรู้ว่าฉันเคยอยู่ในตำแหน่งของเธอ ในช่วงเวลาหนึ่ง ไม่ใช่ที่นี่ แต่ที่ไหนสักแห่งที่คล้ายกัน ร้านกาแฟนี้เริ่มเปลี่ยนรายละเอียด โต๊ะบางตัวหายไป บางตัวเพิ่มขึ้น ผนังเลื่อนตำแหน่ง หน้าต่างยาวขึ้น เหมือนสถานที่กำลังปรับตัว เพื่อฉัน พื้นใต้เท้าแข็งขึ้น ของเหลวแห้ง กลายเป็นคราบ กลิ่นเลือดจางลง ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นกาแฟสด เสียงเครื่องบดกาแฟดังขึ้น เบา เหมือนมาจากที่ไกล ฉันได้ยินเสียงคนพูด แต่ไม่เห็นใคร เสียงหัวเราะแผ่ว เสียงช้อนกระทบแก้ว ทุกเสียงเหมือนความทรงจำ ไม่ใช่เหตุการณ์ปัจจุบัน เธอยังคงยืนอยู่ตรงหน้า แต่ระยะห่างเพิ่มขึ้น ร่างของเธอเริ่มนิ่ง ขยับน้อยลง ผิวหนังที่เคยหลุดลอก เริ่มกลับเข้าที่ ดวงตาหลายคู่ค่อยๆปิด เหลือเพียงคู่เดียว คู่ที่ดูเหมือนมนุษย์มากที่สุด ฉันรู้สึกถึงความสูญเสียบางอย่าง เหมือนบางสิ่งกำลังถูกดึงออกจากตัวฉัน แรงกดดันในอกลดลง แต่ไม่หายไป เธอเอื้อมมือมาที่โต๊ะ วางมืออย่างสุภาพ ท่าทางนั้นคุ้นเคย เหมือนคนธรรมดา รอยยิ้มของเธอเปลี่ยน เล็กลง นุ่มขึ้น แต่ฉันไม่หลงเชื่อ ฉันเห็นเงาอีกเงาเคลื่อนไหวด้านหลังเธอ เงานั้นคล้ายฉันมากขึ้น สูง รูปร่าง ท่าทาง เงานั้นขยับเข้ามาใกล้เธอ เหมือนกำลังสลับตำแหน่ง หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะอีกครั้ง ฉันรู้สึกถึงการแบ่งแยก เหมือนตัวฉันถูกดึงเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวในเงา เธอมองผ่านฉัน ไปที่บางสิ่งด้านหลัง รอยยิ้มของเธอมีความพึงพอใจ เสียงกระซิบกลับมา เบา เป็นระเบียบ ไม่สับสนเหมือนก่อน เสียงนั้นพูดถึงสมดุล การแทนที่ การรักษารูปแบบ ฉันเริ่มเข้าใจโครงสร้าง ไม่ใช่เหตุผล แต่เป็นแบบแผน ใครบางคนต้องนั่ง ใครบางคนต้องยิ้ม ใครบางคนต้องมอง ร้านกาแฟนี้ไม่ใช่สถานที่ มันเป็นจุดเชื่อม เป็นช่วงเวลา ที่ถูกยืดออก เงาที่คล้ายฉันเริ่มชัดขึ้น มันก้าวออกจากผนัง ยืนอยู่ข้างเธอ ฉันเห็นหน้าของมัน หน้าของฉัน แต่สายตาว่างเปล่า ลึก สงบ มันยิ้ม รอยยิ้มที่มั่นคง ชำนาญ ฉันรู้สึกถึงความอิจฉา และความกลัว พร้อมกัน เธอขยับถอยไปด้านข้าง เปิดพื้นที่ เหมือนเชื้อเชิญ แต่ไม่เร่ง ฉันก้าวเท้าโดยไม่ตั้งใจ พื้นไม่ขัดขวาง การเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติ เกินไป เงานั้นหรืออีกตัวฉัน ขยับเข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไป ฉันรู้สึกถึงการซ้อนทับ ไม่ใช่การชน เป็นการทับซ้อนของความตั้งใจ ภาพในหัวฉันเริ่มเปลี่ยนมุม เหมือนฉันกำลังมองจากด้านนอก ฉันเห็นตัวเอง ยืนอยู่ในตำแหน่งของเธอ ฉันเห็นคนอีกคน นั่งอยู่ตรงที่ฉันเคยนั่ง สีหน้าของเขาผ่อนคลาย ไม่รู้ตัว ฉันได้กลิ่นกาแฟ ชัด น่าดื่ม เสียงร้านดูปกติ อบอุ่น ความรู้สึกผิดแล่นผ่าน แต่ถูกกลบด้วยความนิ่ง ฉันเข้าใจว่ารอยยิ้มไม่ได้เป็นอาวุธ มันเป็นกุญแจ ฉันรู้สึกถึงมือของฉัน วางบนโต๊ะ สัมผัสไม้ อุ่น เธอหรือใครบางคน นั่งลงตรงข้าม ท่าทางคุ้นเคย แสงไฟสีขาวส่องลงมา ไม่สั่น เสียงฝนด้านนอกดังขึ้น ฉันยิ้ม โดยไม่ฝืน รอยยิ้มที่พอดี ลึกในตัวฉัน ยังมีบางสิ่งต่อต้าน เสียงเล็กๆ เตือน แต่เสียงนั้นเบามาก ถูกกลบด้วยจังหวะของสถานที่ ฉันมองเข้าไปในดวงตาของคนตรงหน้า ดวงตาที่เริ่มไม่ยิ้มตามริมฝีปาก หัวใจฉันเต้น ช้า มั่นคง ฉันรู้ว่าช่วงเวลานี้กำลังยืดออก และรอยยิ้มของฉันกำลังทำหน้าที่ของมันต่อไป แสงไฟในร้านกาแฟค่อยๆนุ่มลง ไม่สว่าง ไม่มืด เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนบทเพลงที่รู้จักดี ฉันนั่งนิ่ง หลังตรง มือวางบนโต๊ะ รอยยิ้มยังคงอยู่ ไม่กว้าง ไม่แคบ คนตรงหน้าขยับตัวเล็กน้อย ดวงตาของเขาเริ่มสั่น เหมือนบางสิ่งกำลังไม่เข้าที่ ฉันมองเขา อย่างที่เคยถูกมอง ความรู้สึกแปลกใหม่ และคุ้นเคย ซ้อนกัน ร้านกาแฟดูอบอุ่น ปลอดภัย เหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้น แต่ฉันรู้ ทุกอย่างอยู่ตรงที่เดิม อยู่ใต้ผิวของรอยยิ้ม ฉันยกแก้วกาแฟขึ้น ไอน้ำลอยช้าๆ กลิ่นหอม คม สมดุล ฉันจิบหนึ่งครั้ง รับรู้รสชาติชัดเจน หัวใจเต้นตามจังหวะร้าน นิ่ง สม่ำเสมอ คนตรงหน้ากลืนน้ำลาย มือของเขาเย็น ฉันเห็นจุดเริ่มต้น ในดวงตาคู่นั้น ฉันยิ้มให้เขา อย่างสุภาพ อย่างตั้งใจ ไม่ใช่เพื่อหลอก แต่เพื่อเปิด และในขณะที่เสียงช้อนกระทบแก้วดังขึ้นอีกครั้ง ฉันเข้าใจอย่างสมบูรณ์ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้ม ไม่ใช่การทำลาย แต่มันคือการส่งต่อ รอยยิ้มหนึ่ง เพื่อรักษาสมดุลของอีกหลายรอยยิ้ม ร้านกาแฟยังคงเปิด ฝนยังคงตก และฉัน นั่งอยู่ตรงนี้ พร้อมรอยยิ้มที่ทำหน้าที่ของมัน อย่างเงียบงัน